กำลังเคลิ้มเคลิมตัดภาพไปทางโน้น
ทำไมครับ
ว่ามันจะมีความแตกต่างกันเลยไงถ้าพูดถึงเพลงนี้เขาก็จะเป็นแบบ
เออ ใช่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 
คนกลุ่มหนึ่งเลย
อ่า
แต่อีกกลุ่มหนึ่ง
อันนี้คือเป็นปัญหาส่วนตัวไง <laughs>
อ่าครับ
เออ
อันนี้เป็นเริ่มเป็นปัญหาส่วนรวม
ปัญหาส่วนรวมของผมก็คือเพลงบ่มีเงินครับมันเป็นปัญหาส่วนรวมของคน
อ่า เออ
เออ
รากหญ้าเลยนะครับผม
อืม
อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็จะประสบปัญหาเหมือนผมณตอนนี้ไม่มีตังค์ไม่มีเงินครับ
เออ
แต่ไม่มีตังค์ไม่มีเงินแต่เรามีความสุขในใจถ้าเกิดเราฟังจากในเพลง
ใช่
ใช
ครับผม
่
ไม่มีหนี้สินไม่มีกระตังไม่มีอะไรจะกินชีวิตติดดินเนี่ยโอ้ยบ่มีเงินถึงจะเงินก็ไม่มีแต่เราก็ยังใช้ชีวิตดำเนินชีวิตต่อไป
อืม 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 อืม
ในอาจจะอยู่ใน ต่างจังหวัดเราได้สบายๆนะครับผมเพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีตังค์แบบ
อืม
อืม
ฟุ่มเฟือยใช้ฟุ่มเฟือยเหมือนสมัย
อืมอืม
ไม่สามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้โดยที่ไม่คิด
ก่อน ใช่ ครับ ครับ
ใช้คำนี้ดีกว่าคือเราจะจ่ายแต่เราก็คิด
ใช่ ใช่ครับผม ใช่
อ่า คือเอาแต่เอาจริงๆนะเพลงนี้ผมชอบคำหนึ่งตรงที่ว่าเราไม่มีหนี้สิน อันเนี้ยมันดีที่สุดเลย
ใช่ครับ
ไม่มีหนี้ดีกว่าไม่มี
ไม่มีตังค์
เออ
เงินนะ
ใช่
ใช่ไม่มีหนี้สินดีกว่าไม่มีเงิน
เออ ไม่มีเงิน
อืม
ครับผม
จริง
อืม
อ่า
พี่ยืม200
ดูท่าทางอินมาก นี่ก็เคิมดิ
เออ
เออแล้วเป็นไงครับพอเพลงออกมาทั้งหมดทั้งมวล MV ก็ออกเพลงออกมาแล้วกระแสตอบรับจาก คนรอบข้างของเราเป็นไงบ้าง
สำหรับผมนะครับกระแสตอบรับจาก
อืม
แฟนๆ
คนฟังนะครับแฟนๆก็
อืม
ถือว่าดีนะครับก็
อืม
ยอดวิวก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆ
อืม
FC ก็
อืม
โทรมาถามก็แชทไลน์มาถามว่าเป็นยังไงบ้างโอ้เป็นยังไงโอ้มีเพื่อนเป็นศิลปินและอะไร
อืม
อ
ประมาณนี้ครับก็รู้
อืม
ืม
สึกดีมากๆเลยนะครับกับยอดวิวขอบคุณ เพื่อนๆเราทุกคนขอบคุณ FC ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เพิ่มยอดวิวให้นะครับ
อืมน้องก้อยล่ะครับ
สำหรับน้องก้อยอ่ะ
ค่ะสำหรับหนูก็เป็นเพลงแรกในชีวิตค่ะ สำหรับหนูคิดว่ากระแสตอบรับออกมาดีค่ะก็มีคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอยให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมในผลงานค่อนข้างที่จะ เยอะพอสมควรสำหรับศิลปินหน้าใหม่แบบหนูด้วยอะค่ะก็รู้สึกดีค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะ
อืมอืม คือต้องบอกอย่างนี้นะคุณผู้ชมคือเวลาที่การเป็นศิลปินป้ายแดงแบบใหม่แกะกล่องเลยอ่ะ
อืม อืม
ค่ะ
แน่นอนคือมันจะเดินต่อหรือไปต่อได้หรือไม่ก็ต้องอยู่ที่การสนับสนุนของแฟนๆทุกๆคนทีนี้เราอยู่ในยุคที่ต้องบอกว่าโซเชียลมีบทบาทมากสำหรับการผลักดันในเรื่องของเพลงเรารับมือกับมันยังไงทั้งสองคนต้องรับมือยังไงกับพลังโซเชียลต่างๆเพื่อเป็นตัวผลักดันจริงๆแล้วศิลปินบางคนอย่างที่เราคุยกัน
จ้ะ ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ อืม ใช่ครับ
บางทีเพลงไม่รู้จักหรอกไปดังอยู่ใน TikTok
อ่าใช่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 
เอาจริงไหม
ใช่
คือเราต้องบอกว่าต้องยอมรับว่าแอปพลิเคชันต่างๆมันเป็นตัวผลักดันเพลงได้ด้วย
อืมเป็นส่วนช่วยด้วย
แล้วเราอ่ะเรามองมุมนี้กันยังไงบ้าง
สำหรับหนูนะคะก็ ทางโซเชียลเนี่ย แน่นอนค่ะ Facebook Fanpage YouTube ต้องมีนะคะ แต่ว่าทาง TikTok ตอนนี้ก็กำลังจะผลักดันเข้าไป ก็เขาเรียกว่าอะไรอะคะสำหรับหนูก็ยังไม่ได้มีอะไรเยอะมาก แต่ก็มีทาง Facebook เนี่ยแหละค่ะที่ช่วยพยุงผลงานของเราไปได้จาก FC แล้วก็แฟนๆทุกท่านนะคะ
ถ้าจะติดตามน้องก้อยผ่านทาง
อ่า
Facebook ต้องเข้าไปที่
ก้อยกานต์สินีภาษาไทยเลยค่ะ จะมีรูปโปรไฟล์ขึ้นเลยก็คือเป็นรูปที่ถ่าย
ค่ะ
MV บั้นท้ายดินระเบิดนะคะแล้วก็ทางช่องYouTube
ค่ะ
นะคะลันลากรุ๊ปค่ะ แล้วก็แฟนเพจลันลากรุ๊ปก็ฝากติดตามฝาก Subscribe นะคะ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้เยอะด้วยนะคะ
อ่ะไปที่อีกหนึ่งหนุ่มของลันลากรุ๊ปของเราวันนี้
อ่ะ
ครับผมก็
ครับ
ฝากติดตาม
อืม
ผลงานเพลงของผมด้วยนะครับนิค ทัศพลนะครับ
ครับผม
ทางนิค ทัศพลลันลากรุ๊ปนะครับทางช่อง YouTube ของลันลากรุ๊ปแล้วก็ทางเพจของ
ลันลากรุ๊ป Facebook
ลันลากรุ๊ปเช่นกันนะครับผมนะ
อือหือ
แล้วส่วนตัวล่ะครับมีไหมฮะที่แบบว่าเผื่อ FC จะเข้าไปคุยโอ้ยพี่นี่เออ
Facebook มี
Facebook มีครับผมนะฮะพิมพ์คำว่า
ภาษาอังกฤษ
TASPHON นะครับนิค ทัศพลนะครับจะเจอผมนะครับ
อืมไอจง IG มีเล่นไหมฮะ
IG มีครับผม
ก็เดี๋ยวเข้าไปใน Facebook ก็เดี๋ยวก็มี IG เอง
ครับ เราจะเจอ IG ผมเอง
ใครอยากติดต่องานก็เข้าไปใน YouTube ไปดูหาเพลงชื่อ
ครับผม
เดี๋ยวก็จะ
ว่า
ครับผม
เจอ
เพลงอะไรบ้างครับ
โอ้ยบ่มีเงินโอ้ยโอ้ยโอ้ยบ่มีเงินบ่มีเงินนะครับผมแล้วก็มีแฟนสวยแล้วก็ขาวจังสวยจังแล้วก็บ่ได้เบียดสิไปบวช
อืม
เอ
นะครับผม
อื
อ
ตอนนี้4 เพลงแล้วนะครับ
ม ครับผมอ่ะก็ฝากอีกที
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็ฝากติดตามช่อง YouTube นะคะ เพลงบั้นท้ายดินระเบิดนะคะ เป็นเพลงแรกแล้วก็ฝากสนับสนุนผลงานของพวกเราด้วยนะคะ
นะฮะคุณผู้ชมอ่ะยังไงก็ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องๆน้องและพี่นะ <laughs> ทั้งสองคนด้วยศิลปินใหม่จากลันลากรุ๊ปนะฮะอ่ะวันนี้นะฮะเวลาของซุปเปอร์ลูกทุ่งก็หมดลงแล้วนะฮะสัปดาห์หน้าเราจะพาไปพบไปคุยไปเจอกับศิลปินท่านไหนก็คอยติดตามกันเรื่อยๆนะฮะและเป็นกำลังใจให้ศิลปินทั้งสองท่านด้วยนะฮะวันนี้
ครับผม
ผมและเจก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นชายหญิงระเบิด
บั้นท้ายดินระเบิด <laughs>
หญิงระเบิ ด